เงินใดๆก็ตามของชาวราศีเมษเนี่ยที่มันช้าก่อนหน้านี้ มันจะเห็นผลในช่วงนี้ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงชาวราศีเมษดาวพฤหัสบดีถอยหลัง
ปังหรือบ้ง
ปังหรือบ้ง
ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
ตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์สีสามารถทักมาจองคิว กับแอดมินเราได้นะคะ ตาม ไอ ดี Line ด้านล่างค่ะ
สำหรับดาวพฤหัสบดีถอยหลังนะครับมีผลตั้งแต่วันที่สองตุลาคมหกเจ็ดนะครับยาวไปจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปด
อืม
นะครับแคปชั่นของชาวราศีเมษในห้วงพฤหัสบดีถอยหลังว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อืม
นะครับ การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการเงินของชาวราศีเมษเรือนเนี้ยก็คือปากหรือว่าคำพูดของชาวราศีเมษด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
พอพฤหัสบดีมาพักตรงนี้มันกลายเป็นว่าเวลาจะพูดอะไรออกไปเนี่ยมันมันมันเหมือนคนไม่มีหลักไม่มีการพูดไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยทั้งทั้งที่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยเวลาจะพูดอะไรเนี่ยมันต้องอิงหลักเกณฑ์ชัดเจนถูกต้องอะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยคนก็จะเชื่อถือคำพูดเราเราน้อยลงแต่อะไรที่มันเป็นเรื่องทีเล่นทีจริงเนี่ยคนเชื่อเป็นตุเป็นตะท้ายที่สุดแล้วพอมันเปิดเผยขึ้นมาอ้าวก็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 กูเชื่อไปแล้วอ่ะมึงพูดอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยเหมือนคนหล่อแหลมเหมือนคนโกหกทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้จะให้มันเป็นความจริงอ่ะคุณพูดสนุกเราก็สนุกด้วยแต่คุณดันมาเชื่อถือคำพูดเราอย่างเงี้ยมันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของความเสียหายเกี่ยวกับคำพูดก็เลยจะแนะนำชาวราศีเมษว่า
อืม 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 อืม
พูดให้น้อย พูดให้น้อยทำให้เยอะโดยปกติแล้วชาวราศีเมษจะเป็นนักวางแผนแต่รอบนี้นะครับมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
ทำให้เยอะออกแรงให้เยอะมากกว่าคำพูดคิดได้วางแผนได้ทำได้แต่สื่อสารให้น้อยลงหรือสื่อสารแบบมีหลักฐานมีความชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม อืม
สมควรนะครับสำหรับชาวราศีเมษคราวนี้
ค่ะ
เรื่องที่ปังที่สุดสำหรับชาวราศีเมษก็คือเรื่องของการเงิน ไม่นับเรื่องสื่อสารนะนะ
ค่ะ
เรื่องของการเงิน ภาวะการเงินของชาวราศีเมษมีเกณฑ์ในเรื่องของการชะลอการเลื่อนการถูกขยับออกไปอย่างเงี้ยมีเกณฑ์แต่ในทางกลับกันทำไมบอกว่าปังเรื่องเงิน
ค่ะ อืม
เพราะว่าเงินใดๆก็ตามของชาวราศีเมษเนี่ยที่มันช้าก่อนหน้านี้ มันจะเห็นผลในช่วงนี้
อืม
ในขณะที่ เงินใดๆก็ตามที่เนี่ยมันจะต้องได้แน่ๆมันมีเกณฑ์จะได้มันก็จะถูกเลื่อนเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอันไหนที่เราควรตามอันไหนที่เราดิวมาก่อนหน้านี้แล้วมันนิ่งๆมาก่อนหน้านี้ถ้าเราตามมันจะเห็นผลมันจะมาเนืองๆมาเรื่อยๆแต่มันจะได้นะครับกับรายได้อีกลักษณะหนึ่งก็คือรายได้แบบ
อืม
ไม่เป็นกอบเป็นกำมาก
ค่ะ
แต่มาย่อยๆมาทีละน้อยมาทีละเล็กละน้อยถ้าเปรียบเทียบชาวราศีเมษสองคนขายของในตลาดนัดเดียวกัน
อืม
คนหนึ่งขายของแบรนด์เนมอีกคนหนึ่งขายของแบกดินเก้าสิบเก้าบาท
อืม
คนที่ขายของแบกดินเก้าสิบเก้าบาทจะขายได้ดีกว่าและมีรายได้มากกว่าคนที่ขายแบรนด์เนม เออมันจะเกณฑ์เป็นเป็นเกณฑ์แบบนั้นเลยนะส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนะครับ
อืม
ชาวราศีเมษอยากให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
คนทางไกลการติดต่ออะไรไกลๆโดยปกติแล้วเนี่ยเวลามันมันเกิดปัญหาที่ไม่ค่อยไม่ค่อยปกติเนี่ย การทำอะไรที่เกี่ยวกับคนทางไกลหรือว่าต่างประเทศเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ช่วงเนี้ยชาวราศีเมษจะค่อนข้างติดขัด อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการติดต่อทางไกลโปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆมันมีโอกาสที่จะ
อืม
เลื่อนล่าช้าถ้าเรายิ่งจี้มากเร่งมากมันมีโอกาสที่จะ ตัดเราออกจากระบบนั้นได้เลยมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาแล้วเราอ่ะ
อืม
หลุดเสียหายสูญเสียสูญหายได้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษให้ให้มองสองเรื่องนี้เป็นหลักในแง่ของผลประโยชน์นะครับอะไรที่เล็กๆสั้นๆมาไวๆรับจบได้เร็วมาไวจบเร็ว
อืม
จัดการได้เลยอะไรที่มันยืดเยื้อยาวๆแล้วมันเป็นโปรเจกต์เป็นงานใหญ่ๆก็ปล่อยให้มันยืดไปก่อน นะครับแล้วค่อยพอพ้นช่วงนี้ไปแล้วค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ
คราวนี้มาดูไพ่น้องแอนนะครับว่าจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังสองตุลาหกเจ็ดถึงสิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดนี้ครับ
อืม มาดูกันค่ะว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษดาวพฤหัสบดีถอยหลังเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษในตอนนี้เหมือนมีเรื่องที่ต้องรับฟังเยอะ ไพ่เป็นไพ่ยุยางหมายความว่ามีคนเนี่ยคอยแบบคอยบอกคอยสอนคอยให้คำแนะนำหรือจะเป็นในเชิงแบบคอยบ่นคอยว่าก็ได้นะคะ เพราะว่าตามไพ่เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่ช่วงนี้ชาวราศีเมษผู้ใหญ่จะมีผลกับความคิดคุณมากเลย
อืม
ทั้งทำให้คุณเนี่ยมีความคิดที่แบบว่าเออบรรเจิดดีอะแต่อีกในอีกมุมนึงคือทำให้เครียดได้เหมือนกันไพ่บอกว่าอะไรที่เข้ามาในตอนนี้ค่ะ
อืม
ต้องระมัดระวังว่าจะเป็นทางดีหรือไม่ดีเพราะว่าตอนนี้คุณรับข่าวสารมาเยอะมากๆ
อืม อืม
อืมส่วนเรื่องที่ปังของชาวราศีเมษมาดูกันค่ะ เรื่องที่ปังของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษช่วงนี้ ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังนะคะ เป็นจังหวะที่อย่างที่ได้บอกไปว่า เป็นช่วงที่ผูกพันกับผู้ใหญ่ทำงานกับผู้ใหญ่ ใครทำงานกับผู้ใหญ่อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าหนึ่งการที่มีไพ่ยุแยงคือเขาเข้าหา เขามีอะไรที่จะพูดกับคุณ เขามีอะไรที่แบบอยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณทำอะไร ก็เราก็ต้องไปแยกแยะเองนะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี แต่ในเรื่องที่ปังค่ะ เรื่องที่ปังเรื่องที่ดีแอนมองว่า ชาวราศีเมษช่วงนี้ใครมีเกณฑ์เดินทางต่างชาติต่างประเทศ หรืออยากจะเดินทางต่างชาติต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้เดินทาง ใครที่ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณได้รับการช่วยเหลือ เป็นช่วงที่การช่วยเหลือไม่ได้เป็นเรื่องเงิน แต่การช่วยเหลือเป็นแบบให้ความรู้ให้คำแนะนำหรือตลอดเวลาเนี่ยในอีกมุมนึงนะ ใครที่แบบผู้ใหญ่ไม่เคยช่วยเหลือกูเลยจังหวะนี้คือแบบอามามีอะไรก็เข้าหาผู้ใหญ่หน่อย เข้าหาแล้วเขาก็หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือคุณ แต่ก่อนหน้านี้ไพ่บอกว่าถ้าชาวราศีเมษไม่เคยเสียสละอะไรมาก่อน
อืม
ไม่เคยเสียสละตัวเองเสียสละความพยายามไม่เคยลงทุนทำอะไรมาก่อน ช่วงจังหวะนี้ก็ไม่ได้นะ ช่วงจังหวะนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเหนื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าคุณเคยทำอะไรมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะที่ทำให้คนอื่นเขาได้ผลงาน ทำให้คนอื่นได้หน้า หรือช่วยเหลือเกื้อกูลอาสาอะไรกับคนอื่นมาก่อนนะ ตอนนี้เป็นจังหวะที่คุณกำลังจะได้รับกลับมาจ้ะ
อือฮึ
โอเค ที่ปังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีม การทำงานกับคนที่หลากหลายตอนนี้ดีมาก หลากหลายอายุหลากหลายวัย แล้วทำให้คนเขาแบบได้หน้าได้งานได้ผลงานแบบนี้ดีมากเลยจ้ะ
อืม
ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังเรื่องที่บ้งของชาวราศีเมษนะคะ เรื่องที่บ้งของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษ ถ้าอ่ะแอนขอดูหน่อยว่าคนที่เขาจะบ้งอันนี้จะเป็นคนประมาณไหนอะ คนประมาณที่แบบว่าคาดหวังแต่ความสำเร็จอะคาดหวังแต่ความสำเร็จอยากจะให้คนปรบมือยินดีให้ แต่แอนบอกไปแล้วว่าคุณไม่เคยเสียสละอะไรมาก่อนเลย แล้วจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่จริงๆคุณต้องได้แล้วอะแต่ก่อนหน้านี้คุณไม่ทำอะตอนนี้ในสิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้นะไพ่บอกว่า ไอ้ที่เล็งไว้อะ บางทีคนที่เขาคอยสนับสนุนคนอื่นมากกว่าคุณ เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากกว่าคุณ หรือเป็นเป็นแบบเป็นเบื้องหลังให้คนอื่นมากกว่าคุณนะเขาจะได้ไป ส่วนตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียใจนะจ๊ะ
หลักๆเลยชาวราศีเมษอะไรที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไพ่น้องแอนกับโหราศาสตร์จะเหมือนกันก็คือ
อืม
ถ้าเป็นงานที่ที่เราทำอยู่แล้วหรือว่าอยู่ใกล้ตัว
อืม
ผู้ใหญ่เข้าหาเราเป็นผลดีมากกว่าเราเข้าหาผู้ใหญ่นะครับแต่ในทางไกลหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆที่โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับต่างประเทศเราควรเข้าหาผู้ใหญ่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดขัดการ
อืม
สะดุดนู่นนี่นั่นถ้าเราเข้าหาผู้ใหญ่มันจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีแต่ถ้าเราไม่เข้ามันก็จะถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นท้ายที่สุดมันก็
อืม อืม
คุณยิ่งตามยิ่งมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นการจะตามงานให้เลือกที่จะดิวกับผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่ก่อนก่อนที่จะตามงาน
อืม อืมอืม
ครับ
อ่ะแอนปิดท้ายให้ใบหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลัง
อืม
คนที่จะดีขึ้นคือคนที่เคยห่อเหี่ยวมาก่อนหน้านี้ แต่เป็นคนห่อเหี่ยวที่ตัวเองอ่ะพยายามที่กำลังจะเติบโตอ่ะ
อือหือ
แต่สุดท้ายมันแบบว่าโอ๊ยจังหวะมันไม่มาสักทีมันห่อเหี่ยวไปแล้ว
อือหือ
แต่ถ้าได้มาดูคลิปนี้ คุณ กลับมามีกำลังอีกทีเถอะ
อืม
เพราะว่า สอง ตุลาคมถึง
อืม
สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีเมษจะได้ฟื้นฟู โดยเฉพาะในด้านการเติบโตในหน้าที่การงานจ้า
คราวนี้เรามาในเรื่องของการมูกันบ้างนะครับอยากจะแนะนำชาวราศีเมษนะครับ
อืม
หนึ่งไหว้ปู่ฤาษีแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ
อืม
กับสองทำบุญด้วยเงินสดนะครับส่วนจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วขอแล้วได้อะไรดูจากไพ่น้องแอนนะฮะ
อืม ขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีในช่วงนี้
ครับ
ขอพรเกี่ยวกับเรื่องที่คุณเคยขัดแย้งอ่ะ เคยขัดแย้งกับผู้ใหญ่ขัดผลประโยชน์หรือมันไม่ถูกจริตกันมันเข้าหน้ากันไม่ได้แต่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน หรือเขามีกำลังที่จะช่วยเหลือคุณได้ แต่ก่อนหน้านี้คุณเข้าหาเขาไม่ได้เลย ไพ่บอกว่าให้ขอพรค่ะ
อืม
ขอพรตามที่พี่หมื่นบอกขอพรกับครูบาอาจารย์ขอพรกับปู่ฤาษีให้คุณเนี่ยได้รับการช่วยเหลือหรือมีร่มโพร่มไทรแล้วคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ การอุปถัมภ์นั้นถ้าไม่ได้เป็นการช่วยเหลือคือจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆให้คุณได้ไปต่อนะจ๊ะ
อืม ขออวยพรให้กับชาวราศีเมษทุกท่านนะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะคุยกับใครพูดอะไรสื่อสารอะไรเจรจาอะไรก็ขอให้สำลิดผลนะครับ
ขอให้ชาวราศีเมษค่ะ พูดไปสองไพ่เบี้ย ตอนนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะนิ่งเสียนะ ตอนนี้แอนกับพี่หมื่นบอกแล้วว่าเป็นจังหวะที่ต้องขยับ ให้คุณได้เจอตำลึงทองช่องทางหาเงินหาทองนะจ๊ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ